คุณจะโสดไปอีกนานแค่ไหน แล้วจะมีใครเข้ามาในเร็วๆนี้หรือเปล่า เลือกรูปภาพที่ดึงดูดคุณมากที่สุด แล้วเราไปฟังคำตอบพร้อมกันค่ะ สำหรับท่านที่เลือกรูปภาพที่หนึ่งค่ะ เป็นอัศวินไม้แล้วก็ เจ็ดดาบค่ะ เปิดไพ่พระพิฆเนศนะคะ จะมีคนเข้ามาใหม่แน่นอนค่ะ แต่คุณอย่าเพิ่งหลงเสน่ห์เขานะคะ เพราะเขาอาจจะมาด้วยเล่ห์เหลี่ยม มาด้วยความเสน่หานะคะ ซ่อนบางอย่างที่ไม่จริงใจหรือมีความหลอกลวงเอาไว้ค่ะ ชอบได้ รักได้ แต่ต้องดูกันนานๆ เพราะคนคนนี้มีอะไรบางอย่างแอบแฝงค่ะ ไม่สามารถเชื่อได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ท่านที่เลือกรูปภาพที่สองค่ะ ก็จะเป็นไพ่แฮงแมนนะคะ แล้วก็ เป็นไพ่ Two of Pentacles นะคะ ตอนนี้ค่ะ คุณยังอยู่ในจุดที่ว่าต้องคิดให้ลึก คิดให้ดี วิเคราะห์ให้ถี่ถ้วนเลยแหละ ความรักมีความไม่ชัดเจนนะคะ มีความลังเลสงสัย บางทีคนเข้ามาค่ะ คุณก็อาจจะเอ๊ะ คนนี้ใช่หรือเปล่า คนนี้หรือเปล่าที่สวรรค์ประทานมาให้ หรือจะไม่ใช่ หรือว่ามีคนเข้ามาหลายคนค่ะ ในเวลานี้ถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ไม่ผิดค่ะ แล้วก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ ในเวลานี้สิ่งที่จะต้องโฟกัสก่อนเป็นอันดับแรกคือให้คุณทำใจให้นิ่งเข้าไว้ค่ะ นิ่งไว้ก่อนนะคะ แล้วรักแท้ที่คุณต้องการหรือถามถึงเนี่ยจะเข้ามาในภายหลังค่ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งรีบเลือกนะคะ รูปภาพที่สามค่ะ เปิดได้เป็นไพ่ Hermit นะคะ แล้วก็ไพ่สามเหรียญค่ะ อ่า ไพ่ Hermit แล้วก็ไพ่สามเหรียญนะคะ คุณยังจะต้องโสดต่อไปอีกสักพักหนึ่งเลยอะค่ะ แต่มันเป็นช่วงวัยทองนะคะ ของการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณ เมื่อมีคนที่เข้ามาในภายหลังที่มันใช่จริงๆค่ะ คุณจะพร้อมแล้วก็ได้เจอกับรักแท้ คุณจะต้องโฟกัสที่การเรียนรู้และการพัฒนาตัวเองก่อน เพราะความรักครั้งหน้าค่ะ มันจะเป็นโอกาสที่ใช่ และความรักนั้นเป็นความรักที่มั่นคงจริงๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เพราะว่าจักรวาลมีคำตอบให้คุณเสมอค่ะ